เงินใจเงินใจกินน้ะมีเนาะเกิดมาขับเขาไปก่อขอเพลินน้ำเอื่อยก่อนอันนี้นะเอฟซีเพิ่อนว่าว่าสมมติว่ามีเงินอ่าเข้ามาให้เจ้าปุ๊บนี่เพิ่อนว่าบ่ฮอดชามมือเพิ่อนว่าเพิ่อนว่าชุ่มเจ้าจีเจ้าอ่ะจีซื้อเหล้ากินอีกด้วเพิ่อนบอลเจ้าให้ฉันย <นา S 3> ่าอยู่บ่ ให้กันยาแล้วก็บอกเลิกลากเลิกลากคือจากตั้งใจแต่มันบุมีเงินเหตุตั้งใจคือแนวนี้บอกกันแม่ให้อภัยแล้วให้เอลยเห็นได้จากนี่แหละพี่น้องเอฟซีนอพี่น้องเนาะเพราะว่าในเมื่อเราตั้งใจมาอยู่แล้วตั้งใจมาอยู่บ้านเกิดแล้ว สบายดีสบายดีน้องพ่อแม่พี่น้องเอ็ดซี่เบิร์ดสกุลสกุลพี่น้องทางฝั่งเาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ต่างต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์คลิปต่างูี้ทุกคนต้องใช้ใจกันด่วยน้องๆเมื่อนี้เฮามาหาทางเอามดกับจอยเนาะพี่น้องคุยกันในเรื่องว่าใจปพุกกระต๊อบมันยังอยู่เห็นไหพี่น้องเนาะเห็นอะไรใช่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเฮาต้องบางเธอบางทีกับัดเดายากินเหล้ากินยังกั คือว่าเป็นตาชงชาาอยู่พี่น้องเนาะจังไดกับเบิ่งซอยกันจังใะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดหรือว่าบูถึกใจถืออกถือใจทางภรรคปัญญาก็ต้องขอโทษกอใครก็ได้จังไดกับเบิ่งชมน้วยกันพี่น้องเนาะโอยตะกี้น่ะแต่ชุกข่อยเฮ็ดนั่นอ่ามีไม้น้ำหน้าพะให้สมมติว่าเขาชี้ใช้ต้นนี่สองแสนสามแสนเทาเบิ่งกา่าเทาไล่นี่เป็นซื้อโดไนอ่าซื้อบางเถื่อกผู้ใดเข้าใจดีกับบ้านเทาขายทานได้เทากะเอาเงินไปให้เขาแบบนี้นะ มาซื้อไปก้นนาครับผมมีไม้ป่าได้ใช่บหมีป่ามีอย่างซื้อเป็นล้อนไปเลยอยู่บ้านเจ้าพุนเนาะมีนาคนไหมซื้อขายมีซื้อให้ออกให้แป๊ดมันให้กลดต่อที่มันให้กลดที่โตมันนะต่อต่อก็กลนแล้วแต่กลนได้ันดูกับกลดแล้วเนี่ยมันเหนื่อยสุดนะการเป็นเห็ดไมีกก้อนให้ต่างว่าง่ายกับให้ดึงนะพึก เพิกงเห็ดกับเอลือกับน้องแบบว่าเห็ดเป็นของตัวเองเพราะท่านที่เขาอ่าพอจอยไปเห็ดตะกี้มันบ่ได้แบบนี้โมเมนต์บ่จะาบอลคนระเบิด่ะบ่าคนระเบิดได้ท่านตีเต่าท่านที่เราไปเห็ดหน่อไหมเอาออกมาแบบบ่ได้มอดได้ชุ่มเจียวเาเนาะมันมันคือเอาได้มันมีมันเป็นเล็บมีเล็บโกะอืมนี่เขาเห็ดทานเลยทานข้าวนะทานอัน ไม่้างขาเอื่นทานทานอัดทานหินหนั่นบ่ท้งว่าเอ่นมาทานขาวมันค้นไ้เบะเลยทาน้าว่าเขาชงออกเนาะยังคืออยู่ไทยนะคอยไปเห็นคือแค่ข่ดินจีนี่บัดเอาไปนั่น,น,นใส่ในนาานเบริรดใส่ก้อนหนึ่งนี่กินมูกระทะอัน,น,นอจนเบิดยังไม่ได้เติมทานดังนั่นติดไม่ยังนะมัยัเคยไเสือฮะ ผมเคยเห็นบอกเพราะทานเขาเห็ดอัดเลยทานไปจังเขาเอิญอยู่ไทยนะเขาคงเท่ผมยังไ่เคยเห็นทานแดงบอมันไ่ได้ลุกมันบ่ได้ลุกแห้งนะแต่มันสิหงฮงอยู่ฮะเขาใส่เขาใส่สิประมาณสองก้อนนี่ก้าวเจ้าเขาไปกินอันบุเพหัานซาบูเนาะเจ้าเขาไปนี่คือว่าจบมันนั่นไหะคือว่าอิ่มแน่เพื่อมาทานสองก้อนนะแม่บอกแม่นแล้วเราเคยเห็นแน่ฮจังเบาเนาะเคยเห็นบอกได้ไหม นี่ยังนเะพื่อนเดินนะแต่ว่าเพื่อนเอานี่แหละแต่เพื่อนไปอัดออาจจะมีตัวปนในหอกบับมุกแต่จอยเราเห็น,นไก่ม่อยู่พี่ีตะกี้กวนเรากลวนนี้เรากลายอยู่กลางฮั้นชุกข่อยรอดกินทึงมาทึงอึ้งเลยเอหมดอึ้งเลยวาเลยจบพอแหงปาปกก็ได้ขิดบอกบอกมาถือกัเล่ากันเล กระคองก็เจ็บคออีกว่าสันดุดกระแลมร้ายประจักเลยเจ็บข้อไปหมดอือสันไ่ได้กินนะก็ลงกระแลมกระบอกเ,ออเจ้าอันต้องกินยาทิพพี่เด้อคนะอยกับทางผู้ใหญ่เพืนเน่อนแนะนำมาแหละมือน,นั่นนะทางเมย์เพืนเน่อนแนะนำมาว่าไปเวียงต้องกินยาทิพย์พี่ทีต่อตกันสามสี่วันวะเชียงเจ้าจะกลับขึ้นมาเลยเพื่อนมแม่นก้มเพลินเพื่อนว่ากินปลาทามเลยเศร้าเชียงนั่นนะเนี่ย ขอได้อาม่าเจ้าหน่ให้คอยเคี่ยวมนะขาเขมเล็กนะจักหน่อยกับโบมี่เสียงว่าอีกแล้วเนาะอาให้เจ้าได้กินผักอยู่นล้มะขามนี่กันโมี่น่ากินนี่มีเข่ามานี่แล้วน,น,นี่เนาะมาจอยเออมือเอ่อยวิมาแต่เอาพื้นลงเจ้านี่ ไม่ยุงไม่ชวนไปทั้งใหบ่บอนเหื่อเพิ่นไปเพิ่นดีบอกเพินนนเ่นไปเพิ่นดีแต่เพิ่นบ่นได้เห็ดเบี้ยไม่ก็ไม่ได้ให้ป้าเห็ดจดิซี่เนาะเจาะเบิ่งกันเชื่อ,อ,บบอมาจะได้ทีมนัน จังหน่อยกับพ่อจังกลับบ้านเต่าพื้นแน่นจังหน่อยแล้วจังพายกันเมื่อออกไปยทางนอกพึ้นเตาดิบเข่าจะให้เราดืมดิบเข่าเลยเต่าดิบเข่าแล้วเมื่อแหววติบเข่าแล้วเมื่อได้เปลวเวียงใช้เลยของใดนี่ลืมบ่หรือว่าตั้งจีบไปแหววเดิมเดิมออกมาบ่แบบเมื่อจะหายเดิมเดิมออกมาเมื่ออื่นอีกเอาคือได้เงินนั่นว่าสิทามผู้ใหญ่ก่อนทามแล้วบ่ เรื่องคลิปเขาอะนะเออเออเบาเออท่านได้ถามครับหมอ่าไปทานไปถามเพิ่งก็เพิ่งก็เลือดเสร็จเลยโอเคเมื่อวานเดือดยังดีทามบ่ได้เป็นยันบ่ได้เลยนี่นะบ่แมแอบเพือนแล้วไข่พร้อมแล้วหวานแล้วก็จะเพิ่ดจะตอบได้เป็นอะไรหมดเมื่อยหนังบอกหมดหมดหมดสะบัดรัดหมดบาทเนี่ยหมดน้อยบ่เพิ่คหมดใหญ่บอกโอ้ยเอาหมดแดงให้การ์ดใบแ้วหมดแดงเนาะ ฝากในเดอ้อพี่น้องเอฟซีรักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญพิจารณาอีกเถื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเลยเอฟซีเดี๋ยววัเนี้ยงก็ถ้าเราอยู่ในอีเลนผู้ที่ว่าขั้นเดียหมดทีอยู่นี่นี้นี่เป็นเจ็บซอยชนทบเพ็ดตุเพ็ดปามกับมาผ่านมา,ามันอยู่บรรเศร้านี่เนี่ยกระเพือว่าเลาอยากต่างหลักปักฐานอยู่นี้ว่าศัลย ไปเฮเลยหล่อนไปแต่ไต่สอดเนื้อแต่เนื้อสอดใต้สุดท้ายก็มาอยูน่นี่พี่น้องเว้ยกลับมาบ้านเกิดเจ้าของคือเกา่าแม่นแล้วบ้านชายสมบูรณ์ทางเรีนน้นพรมอือมาอยู่นำผ่งนะแม่เนาะแม่เราเห็นอนเนาะอ้อมกอดผมกอดพ่อแม่แล้วพ่อแม่เพิ่งกะเถ้าเลยเนาะแล้วก็ยังมันอยู่น้ำพิ่นเนี่ยแหละเหมืนกับเบิ่งกันสอยเรือกันไต่ ขนาดพ่อเพิ่นกันยังสิมีผู้รุษกู้ใหญ่ซอยเที่ยวนนะี่คันนัน้นก็เพื้นประตูนี่ก็เดอ้อนี่ว่าตรงๆได้คันบ่มีไปหมดนี่ก็นวันนี้จักเพิ่นคือกันได้ประตูน,นะะ่ะก็นพ่อเจ้าได้กันว่าไงครับบุญพาจองมาแม่นบุญลูกสาวลูกเคยเนี่ยดึงมาจองมาจังมาเห็นพ่อกับแม่ผู้้ใ,นใ,นในหหญ่่จังเ็นบผูใหญ่จังเห็น พ่อก็แม่เห็นบอลอยู่บอลเศร้าเพิ่นไม่เห็นพ่อพอเพิ่อก็ตกใจกันแล้วลงไปอยู่ในห้องหน้าแม่แล้วลูกเต้กาก็ดีใจบ้า่เนาะสิถามเว้มอดวานนี้ <c oughs> ดีใจเพราจะมีผู้ใหญ่เป็นเหตุบอลอยู่ให้พ่อใหม่บอลอยู่บอลเศร้าให้พ่อดีใจบอกดีใจละวะ ลูกทุกคนก็ต้องมีใจอยู่แล้วนะเนาะแม่เพื่อนรังเก่านะปวกกินเบิร์ตแหละเราเราแห่งเบาเราแห่งเบาคอยว่างเหงียงได้โอ้ยดีแล้วเราไม่จะมีบอลตายใช่หรือเราอะประตู้มาคอยว่างเหงีืงก็ยังนี่ยประตูยังไงประตูโฉมอย่างน้อยกับว่าหมู่มาถเห่าแล้วพรา,ไ,พา,นะพราได้มีวางนั่งกินกะเพร่แม่กะละมี กันใหม่แล้วกับซีมี่โมคูมาเล่นน้ำระบาดเนี่ยอันนี้คนเขาบัดรไอ้ขี้เดียดเราอ่ะเขาบออยากมาบางคนก็ดีอยู่ในห้องน้ำนะบออยู่ในห้องน้ำหรือโมบออยากมาหนอก็ง่าหลายคนรุ่นเราเนี่ยังหน่อยนะไอเราเนาะเอ้ยหมดหู่นักษ์หรือว่าว่าอายุพอเนี่ยท่าไหนเนาะโอ้โหเนาะอวัสดีแล้วข่าวว่าแน่นั้นเราได้ เรายังเอาคำเก่าได้ถามพอเ้วได้หล่าหมดคนเก่าสิก้าม่าอได้หนิหมดเรายังมูู่อะไรก็ได้โมูคือกันขอนุญาตได้หมดจะหูบออยู่เจ้าท่าใดเลยเดี๋ยวนี้สี่สิบปลายหอดบอสี่สิบหาเออสีปรามานนั้นเนาะ นสีมาปากระพยังหาิบหวายนั้นเลงูได้หาหาหาิบหาู้เถ่ากระพแมวมันแล้วลูกสาวกี่สาคนผู้ห้องเท่าีห้องยังแล้เอื่นผเท่าย้อนแถวได้ดีกันเลยเนาะมีเมียแล้วความีลูกสาวบัา้คยเป็นพอเถ่าเป็นหนาเบาูรีบนะขวาเอื่นย้อนเล่าแวาเอื่นั่นว่าจังฉันวามาเอื่ว่าจะเป็นลูกเคยแล้วผู้ใดไท่าได้นั่นห้องควาพอเถ่าไ่ได้นะ รบท่นมีเมียนะบ่แมนเขามีเมียแล้วบ่าดีบ่าวดีมีเมียกับห้องขวยประตูแมนบ่าจอยบ่าวลียังรุ่นอยู่เลยเนี่ยบ่ายังว่าว่าสิปั่นลิบทเขาข่ัยทีนีซ็กอบ่ดอก อันกูขคนอะแล้วมาในข่ายกเดีเราเล่าแวนดีะเ่าแวแน่เดี๋วเรามีมอหยิมาหัวแบบมีเสียงเลยเอาลักฐานนี้ตั้งตั้งมูไปเลยนี่ตั้งชูนำหลังมูได้นะถามอีบอสป่ะนี่แม well. ja ่นแล้วจะหน่อยทั้งทีมงานเขากับกลาบหน่อยแล้วเนาะ เมื่อไรได้เงินบ่ได้มาได้อออไใช้ล่ะเงินปากละเงินนๆยามันไบง้ไปกินเินไปกินโนสวนาถ้าเผาเห็ดตัวนี้นี่จ้หอยกันหอนยามผลนี่โบได้นั่นได้เนาะไยีรอบจให้พูะินะถาไ้งนี้นะ ได้ลิปเข่าลงจังหันแล้วสัก่พักพักลงจังหันกูทิศมึงกูเดินไกลวัดมื่อนี้นี่นี่ได้ใชะเอาทั้งผัวทั้งเมียว่าผู้เดียวก็พอาได้เฮือนเดือดอยู่เนาะเมียลงวัดวะถ้าเราพูดในนู่นไอตุลายิ้มได้ทางนี้ได้เลยในเดียวรถนุบมลมว้าวพอหว่าเห็นเกี่ยวกับคลิปเนี่ยนะเดี๋ยวนี้นะคือล่าอยู่นะอ๋อมีแต่ว่าอ่า ผากน้ำผู cage, bitch, ้รักผ like uh, ู water, ้ใหญ่ได้๋ยเอฟซีของแต่ละคนเนาะเหตุแนวใดในเมื่อทางฝูโจอยทังเรืมหมดนี่เราก็ขอโอกาสแด้เปลี่ยนแปลงแล้วเนาะเปลี่ยนแปลงแล้วลังเทีอวยังนั่นกัพอมาต่อตีนต่อมือเล่าึ้นอ่าสมมติว่าไล่จักไล่ยังเครื่องไม้เครื่องมือให้เล่าคือเราอยากไล่กะผู้รักผู้ใหญ่สมมติว่าคนอะเด็กคนอะน้อยต่อสั้นๆเนาะจนี ประมาณสี่พันปลายด้วยว่าหาพันตีเข้าๆหาพันเน้ตีเข้าหาพันเนอ่าจากนะาพันบะตัวมันทนเนาะเนี่ยาแต่กี้ข่อยซื้อนั่นสี่พันห้าอ่าสี่จักมาใส่แต่ว่าคุมมือนี่ยังมขึ้นหาพันอยู่มงนี้แหละหาพันพันบะโบเกอรนี่หลอะไรนั่นไปเนาะสามล้านเอาไงซะเอาแต่จ้างอย่างเดียวน้อในคกคมขิดนี่เนาะเอาแจ้กแล้วก็มีแนวแก่และบานนี่ จะไปว่าผมมีนั่นมีนี่อีกแล้วบาทในทั้งหมดเดี๋ยวจักมาเป็นเช่นทีว่านั่นเดี๋ยวได้แเนาะมีแต่ว่าเห็ดเนี่ยนายก็ย่าเอาชูให้เพิ่นเบื้องชูให้เอฟซีเบื้องต้องเอาต้องเห็ดแต่เพิ่นเห็นต้องเอาจริงต้องเอาจริงเนี่ก็เอยเฉยละนิ่มเลยเราใจว่าแมน จอยได้ที่เราขึ้นมองข้าวกานิบาบบาวนมื้อน่บเตืนอ่ออเราขึ้นได้ยู่วะแต่ก็ขามเรายังขึ้นได้จะว่ากบข้าว,าวขามงามันลายไข้าวมันึ้นี่งาอุ่นๆขึ้นเลยเนาะ <c oughs> ต่างกันแน่เหร <c oughs> อ้ยเตัวกำภันี่ <c oughs> ขอขนบกกต้นาขา,ข,า,ข,า,ข,ข,าข,ขึ้นได้แ <c oughs> ม่นบ่ไอ้จอย ตัวขามเจ้าขึ้นได้บ่อยจอยจะไดงว่าเมื่อนี้นั่นเข้าไปล้มกับพ่อใหญ่น่ะทั้งไอมุดได้ยังกับเข้าไปตอนเช้าเราก็บ่ได้เดือดเลยบ่ไอ้หมุดดาบ่ได้ว่านในลายเลยเนาะอารมณ์ดีแบบนี้เลยเนาะเออบัดนเข้าว่าเข้าว่ามือนั่นเราคือว่าเรื่องอะไรยังใจบ่ดีเนาะบ่มือได้เอกเด็กเราเราแต่ถึงเจ้ามามือนั่นจุ่มเจ้าได้เข้าหาเราอยู่บ่มมือว่าจะมาชื่อไก่เข้าบ่ บ่ได้เข้าเนาะอือบอกมือว่านนี่ดิมือว่านเขาบอกว่าลูกสาวนี่ต้องให้มาแต่งกันหาขอขมาจเฉพาะอยังสิมดโทษให้อภัยให้เล่าเนี่ยเราก็ยังเราก็ยังว่ายังคาใจเราอยู่นะอ้าวลูกมานี้นะว่าว่าเราคุยกับลูกชายเราเลยเราว่านะลูกชายว่าเดีชายชวนลายนี่ชวนลายผู้เท่านี่คําว่าแบบผู้ชายผู้หญิงว่าเพิ่นใจเพื่อนหญง อ่อโน้ตได้แบบลำชายมันยังวา่าเนาะคอยว่าเด้<ไ>องอะหมดเนาะคอยถามพ่อจะได้คอยว่าให้จังให้พอลูกถือต้องกันนะฮะคอว่าวว่าต้องให้เจ้านี่ไปแต่งคันหาบครับว่าขอขมาจะบ่จะจัดสีแบบว่าเศร้าเครียดเศร้า,า,า,าหายแล้วฮะนะหัยว่ะเนาะหายคอยว่าเมื่อวานนี่เนาะคอยว่าวในคลิปได้เราทั้งเราบอได้แนี่เราว่ายเงินบ่เราว่าบอว่มีคันหาจะได้คำว่าลูกยอมเปลี่ยนยอมแปลง เะาบ่าเมื่อวานนี่นะสิเบิ่งลูกก้อนเนาะอ่ะบอาบ่มีหยังก็ได้คำว่าเปลี่ยนแปลงได้เฮ็ดให้เห็นเรา่ะเะาบ่าแบบนี้คือเถียงคือเหตุนี่ได้เนาะเราว่าวขันมากเห็ดใหม่หละเราเม่วานยังขันมากลงมาเลยเห็เดเราให้ <laughs> มน่อยเลยเ <laughs> นี่ยบิดมือก่อน เอาแล้วบาทนี่ฮาเดีแต่ปูสิตอกก็ยังบบมีถามเพนได้บอกคำไัยเพ่นบอกคำภัยได้ขายตะปูเพนบ่อกว่าขายตะปูมาบางทีได้ตอกนะเมื่อว่าวคำไัมาแหลเราหิวมาจากสองตะปูปูชีพปูแปดเนาะนี่ตังค์สัน้อตีกัยังบบได้มีชับแน่สีตอกกดี จะทำกาแมวดำเบ้ายาฮอตด้วยไปถ้าลองเบิงเอาเอาสิอันเบ้าจากเด็กจักหน่อยบ่ต้องเบ้าจะว่ามันหอมหอมก็จะเ่้ามือนั้นนะลองห้วยเบิงได้ไปหมดลองห้วยแล้วเหลียวนีแล้วจัง้นเลงแล้วจกหัวได้เราเหลี่ยวนีนะแล้วยันได้เราจะให้เขาได้บอกให้เจ้ายาจิ๋วยานี่ยแบบว่าให้ห่างออกนะเนาะทุ จากชูบลายนี่ลดลงมาสูบมือือนน้อยข้อจอยนะบ่พาเรายาออืเราบอกอธิยาขันจายาเนี่ยจอยยาได้บอกขันขันผู้นึงยาผู้นึงบู้ยาผู้นึงชูบมันหอมนะบ่หนิแม่หอมหุยฮุยเอยคอยทยอยออกเนาะคอยทยอยยาขั้งยาคอยทยอยยาเฮงจิงยาสูบมือเดือน้อยเนาะลดลงใช้ยาปูปัดบาดเดียวมันยากเลยเนาะไอจอย แมนเลยอายุน้องเจ้าผู้นั่นหลอายราจักปีข่อยเราเอินเราน่องเนาะอ้วนนะอ้วนอานุเท่าไหรุสาวกวนทำใกับ่บักเนาะถาเพอ่หญ่อายุตัวเองกับโบชักถามเราเราเป็นตัวปีคานขี่เสือมาเกิดให้เราอ่ะขี้หน่อยเนาะ บาวัดไปยังนั่นสิมัเฮ็ดไม่ไปเบิงเตาไปเบิงจุดเตาเฮ็ดเตาจูดที่ซ่างฆ่าแล้วได้เบายี่างเลยฆ่าได้่าได้่าสีมามังลงมาบัดบมมีแนวเฮ็ดสมมด่าสีมังลงมาบัดจังนั้นพ่เฒ่าสีให้อีกนาบมมีอุปกรณ์บ่เผ้ามังใครกลัวต้องได้ทุนได้ขึ้นได้ขา้นได้ขึ้นไ้้ไม้นี่้ขมานได้ข้นได้ล้น้ขนีด้ขึนได้ข้ดน้นนนนด ตะปูดอกหนึ่งที่ตอกกรบโบมีชังกะชีเนาะชังกะชีก็พากระจ่ากับกับตะปูน่ะเนี่ยนี่นะแม่นลังคากรบโบมีชังกะชีแม่นแล้วแต่ว่าตามเขาเบิ่งไม่นี่ถ้าว่ามาลงมาเห็ดน้อยนี่ยหยัดพอแม่นวิจัยแบบเมียนนั่นแหละเขามาพูดใหญ่บูดซอยเรือเขามาจังม่างลงแบบเนาะถ้นว่าม่างม่างเลยบุหิตดยอดทางพระเถาบัตรจีวะให้อีกได้ ลองให้โอกาสทางพอพอหมดกับแม่จ้อยพอจ้อยก็ไม่หมดอีกทีนึงเนาะพ่อว่าได้เนาะพ่อไปสี่องเนาะมากก็มาประมาณจิดหนีซะแล้วพอแห้งอีูแล้วบาทเนี่ยเห็นนี่ได้สิเราแห้งสี่ยำนพัดสองนี้มีแต่ว่าถามว่าทางผู้รักผู้ใหญ่ได้เห็นคลิปนี้กัให้เพิ่นพิจารณาเบิ่งเด้อเนาะถ้าว่าอยากจะอ่าซื้อตะปูว่าง่ายๆช่พี่น้องเหรอว่ได้ว่าเอาเงินเอาคำให้เพิ่นออกซื้อตะปอกตะปูซื้อคอนตอกคอนตี้นี่ยให้เพิ่นเฮ็ด ให้เพ <ừng S 1> ิ่มนั่นมีอุปกรณ์เพ,พรา,าระว<ม>่ากระจีดเนาะแนนมั่ลงมาแต่มากลงมาแต่โบได้เห็ดบัดจังหน่อยสิวา่าเอามามาาัา่งน,นูนนนน่นนั่นนี่อีกพี่น้องเลยเนาะช่วยไปนะพี่น้องจักสิว่าในไรเนาะเบิรงนทำการถ้าว่าเพิ่นสีเห็ดอดีสมมติว่าอ่ะคำว่าอันนี้คำว่าโบมีอดีกับจำตะบอกตะปูกะมือใดสีมั่งอดีกับทีมงานห้องเลยนะสะเก็บกันผูชื่อไหนเนาะเด็ก ผู้เด็กผู้น้อยชื่อตะปูมาให้ตั้งังขาดช่างกระซิบผ้กระจาดบ่ว่าได้ได้อันนึงแม่นตกช่างกระซิบผากระจาดนี่แหละบ่เวียงอ้ยจำตะปูน่ะเฮาซื้อให่ได้อยู่เนาะซื้อให้ได้เอาเอาเฮือนเบาของไผก็ได้นะจาตะปูอ่ะเนาะบ่ญบัวหอนช่องจำรูดอกแม่นบ่บ่าวกําไผแม่นๆเอ้ามีแต่ว่าพังโอกาสจากผู้ใหญ่จะดีเพิ่นพี่น้องไงเนาะไงว่า ขาดแต่อันอันนี้แหละให้เพิ่นเบิ่งให้เพิ่นพิจารณานะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในจังชุ่มเฮาจังสิมาอัปเดตเบิ่งใหม่เนาะเพราะว่าตอนนี้น่ะเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นเฮาเฮาต้องอัปเดตไปเรื่อยๆเลยแต่าพอป๊าปึ๊บเดี๋ยวมาถ่ายปั๊บบัตรใหม่กะเพิ่นกะโบชื่อเฮาอีกเฮาสิเว้าหยังเพิ่นก็บ่เชื่ออีกทุกสิ่งทุกอย่างต้องถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเบิดพี่น้องเอ้ยมาจอยบ้านไอ้าจยน่ยกันนี่แต่เพื่อนปูดแต่ลังมงมันมันบ่มีสังกษี แม่แม่ไหมแต่ว่าไม่ไม่ไม่ข่าวนี่ยังใช่ลายยุ่มเลยข่าวไม่เสียงยังกระกอะไรยได้หลายเต็มตู้ผมตกด็กมันก็ยังไหลนาะเบาเยอะพอได้อยู่เนาะตรงมันนะยังได้ยังได้คอยเบิ้งน้าวานห้อมหอมข่าวรุ่นนี้ทางพอเถ่าเพิ่นก็เบาอยู่ฮอรตัดออกเคียกนอกเนาะส่วนบนบอนั่นซุ้มเจ้ากัดเพรเดิมบอนได้มีเงินติดโตก็เลยบอนหนีซื้อสังกัสสกังซีนี่บบอมมีเลยบอมมีบอมีลบอมีเลยเนาะตอนนี้มีแต่ขอกินน้ำเอือยแบบกระเป๋ากับหนังมีแต่ข่าวได เงินใจ่เงินจ่ายกินน้ะมีเนาะเดี๋ยวมับเข่าก่อนขอเพิ่นน้ำเอื่อยก่อนอันนี้นะเอฟซีเพิ่อนว่าว่าสมมติว่ามีเงินอ่าเข้ามาให้เจ้าปุ๊บนี่เพิ่นว่าบ่ฮอดชามมือเพิ่นว่าเพิ่นว่าทุ่มเจ้าสิเจ้าสิซื้อเหล้ากินอีกด้วเพิ่นบ่ลเจ้าให้สัญญาอยู่บ่ บอกเลิกลากเลิกลากคือจากตั้งใจแต่มันบุมีเงินเหตุตั้งใจคือแนวนี้ออบอกัะแหมกหายอภัยแล้วให้เอื้อยเหตุนี้ได้จ้ะนี่แหละพี่น้องเอฟซีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าในเมื่อเราตั้งใจมาอย,าออยู่แล้วตั้งใจมาอยู่บ้านเกิดในเมื่อเราอันนั่นได้ก็ให้ยเอฟซีพิจารณาเบิง้งพี่น้องเนาะสีมาอันนั่นแต่อย่างเดียวกับบ่ได้ ເດງນົກກະເນາະບໍ່ມີຫຍັງເດຊາເຮັດແນວໃດຊະເຮົາຊິຊື້ອັນตะปูໃຫ້ກະຈັງຊີບໍ່ມີອີກຄືເກົກທມກນຮົາມາລມມລມາດົາເຮັດຄວນີບມວ່າตะปูດັຊີຮາມາໃັງນາແກ່ັພຂາດືອໍໃດດຮົາລໃຫ້ຜູ້ ไม่นี่เนี่ยคอยเบิงนี่ไม่นี่ได้อยู่ได้อะไรนี่พออยู่แมนแมนพออยู่ส่วนตะปอกตะปูนี่จิมออกจิมงานนี่พอออกให้ได้บ่อยง่ายใช่พอออกให้ได้ออกให้ได้นี่แต่มากโลดมากลงมากๆเพราะว่าเนี่ยอะไรกะมันงมากชุบเยากันอยู่จำเก่านะพึ้นไหนสั่งมากโลดเนี่ยมากโลดเอ็ดก็ต่อโค้งต่อกง้างขืนนี่กะมีคนมามาบุก มาลายเบิ้งบานคลิปลายเบิ้งเบิ้งช้ำได้เนาะลิยจุดบานอ่ะเบิ้งไม่ไม่เครื่องมานยังมันเพราะว่าคือว่าเพราะว่าข่าวนี่ข่าวนี่ยังได้ข่าวเครื่องนี่ยังได้พี่น้องไงเนาะกว่าตรงมายังข้างล่างยังนี่เ้าเบิ้งนี่แป็นมันยังยังดีโตโตดีก็ดีได้พี่น้องกว่าเท้าเห็ดมันนั่นนั่นนี่ได้พี่น้องไงเนาะตัววกกินกับผวกกินแบบนีผวกกินมาได้แบบนี้ผวกินมาได้

ตัวโพดนะันแล้วหน่อยโพสอยู่สองคนอันนี้เนาะแชงไหาใชชเล่งไม่ได้บอกอะรกันเสอยหญ่กวันอยู่ดอกร่าเคยเห็นน้ำใบเด็กันเนีวบออันนี้น่าจะมุดว่ามากลงมาหน่ะเห็ดขึ้นจะหกต้นอ่าเห็ดขึ้นหกต้นผมมีหรอกอ่าพออัน ซุ yeah. ้งโมเดลโน้ตไหนน่ะไอสัม <net> พันธ <I> no <idea> ์อสัมพันธ์ที่อวานเนี่ยไอนน้องเตินน่ะเนาะอ่าไอสัมพันธ์น้องเตินพอดีฮะบุรีโอเคไอสัมพันธ์น้องเตินพอดีได้เยอะนะมีแต่ว่านี่แหละพี่น้องเลยคุยกันนั้นนะมื่อเจอจบคลิปก่อนผ่าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเอฟซีเราเพียงเนาะมีแต่ว่าเบิรงเนี่ยแหละพี่น้องเห็นะล่ะจ้ะในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแน่เนาะพี่น้องเนี่ยพี่น้อง เยอะมากน้องมากก็มาโบมียังกะอ่าทีมงานนี่แหละช่วยกันเป่นพี่น้องเนาะ่้าต้องกลับขอโทษขอภายพี่น้องเนาะนี่ก็ขอกาวขมาสบายดีพี่น้อง